นี่ อยู่วัด วัดที่เก่าแก่มากนะ ใครอยากมา ใครอยากมาขอโชคขอลาภมานะจ๊ะ อยู่วัดพิบูล วัดอยู่ติดถนน แต่ว่า มี มีไอ้ไข่แม่นนะแม่นนะ ใครจะมาขอโชคขอลาภมาได้ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ แต่ อันนี้ก็ถวายไปหลายอย่างแล้วนะ รอบนี้มาถวายนม เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูว่ารอบนั้นมีแว่นตาหรือเปล่าจำไม่ได้ หรือว่าแว่นเปลี่ยนใหม่ไม่แน่ใจเนาะ ทุกคน ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าที่มาถ่ายไว้มี แว่นหรือเปล่าจำไม่ได้สงสัยใครได้รางวัลถวายแว่นแล้วเห็นไหม เห็นนะแว่นแว่น นี่เราเอานมมาถวาย อ้าวใครอยากดูเลขเดี๋ยวจะพาไปดูเลขนะจ๊ะ เลขเลขรวยๆทุกคน เห็นเลขกันหรือเปล่า เรานำนมมาถวาย จุดเลยถ้าเจอ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ก่อนนะแป๊บนึง เลขประทัดไง ตุงเช่ ตุงเช่